Hi guys, welcome to Learn English. Today I'm going to talk to you about the English conversation for beginner. สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้ teacher จะพาเด็กๆ ไปฝึกพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้มีพี่ลิซ่าและก็น้องที่เป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะสองคนนี้จะพาเด็กๆ ไปอยู่ในสถานการณ์จำลองว่าถ้าเด็กๆ ไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านอาหารนี้นะคะ ภาษาเดียวที่เด็กๆ จะใช้ติดต่อสื่อสารกับทางร้านได้ก็คือภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเด็กๆ มาสังเกตดูนะคะ ลูกว่าพี่ลิซ่าจะมีวิธีการพูด หรือใช้ประโยคใดในการติดต่อสื่อสารกับพนักงานนะคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว let's go. อ่ะพี่ลิซ่าบอกว่า hey hey นะคะ เป็นการเหมือนต้องการให้พนักงานเดินมาที่โต๊ะ เหมือนต้องการจะสั่งอาหารแล้วนะคะ น้องพนักงานบอกว่า What would you like to order? What would you like to order? คุณอยากสั่งอะไรคะ พี่ลิซ่าบอกว่า Can I have some pizza with the salad, please? Can I have some pizza with the salad, please? ฉันขอพิซซ่ากับสลัด How about some drink? How about some drink? แล้วเครื่องดื่มล่ะคะ Just water, please. Just water, please. เอาแค่น้ำเปล่าค่ะ พนักงานถามทวนอีกรอบว่า Just water? Just water? แค่น้ำเปล่าเหรอคะ Yeah. Yeah. ใช่แล้วค่ะ น้องพนักงานถามต่อไปว่า Anything else? Anything else? เอาอะไรอีกไหมคะ พี่ลิซ่าตอบว่า No, I think that's all. No, I think that's all. ไม่ค่ะ แค่นั้นแหละ น้องพนักงานบอกว่า Alright, thanks. Alright, thanks. ตามนั้นนะคะ Give me 5 minutes. Give me 5 minutes. ขอเวลา 5 นาทีนะคะ นี่ก็คือบทสนทนาระหว่างพี่ลิซ่านะคะลูกกับพนักงานเสิร์ฟในการสั่งอาหารนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปฝึกท่องประโยคที่เป็นส่วนของพี่ลิซ่าท่องให้เข้าใจจำให้ได้นะคะ เพราะว่าคลิปต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆ duet กับพนักงานเสิร์ฟนะคะสำหรับคลิปนี้ Thank you for your attention. See you later.